มาวันนี้มาดูกันสองคันนะครับ Toyota Sienta ขวามือสีขาวซ้ายมือสีดำตัวนี้ปี สองพันสิบหก อันนี้ปี สิบเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นตัว V ทั้งคู่นะตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับประตูสไลด์ข้างคู่นะฮะ อ่าไฟฟ้าทั้งคู่นะครับอ่ามาดู ภายในรถกันนะครับตัวนี้เป็นแนวรถครอบครัวนะฮะ อ่า ภายในเบาะเป็น two-tone นะครับ น้ำตาลดำนะฮะ ได้น้ำตาลนะครับมีจอ touch screen ไหมครับมี multifunction นะฮะเป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะครับด้านหลังก็สามารถนั่งได้นะครับตรงกลางกว้างข้างหลังก็กว้างเหมือนกันนั่งได้เหมือนกันนะฮะเด็กๆก็นั่งสบายหน่อยผู้ใหญ่อาจจะอึดอัดนิดนึงแต่ว่าสามารถขยับเก้าอี้มาด้านหน้าได้นะให้นั่งเราแบบสบายๆนะครับ อ่าพับเบาะได้อะไรได้ใครที่อยากจะได้ใส่ของด้านหลังก็ใส่ได้เลยนะครับตัวนี้ปี สิบเจ็ด นะครับตัว V นะครับส่วนสีขาวเป็นปี สองพันสิบหก ตัว V เหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจอยากได้นะครับผมจะบอกให้ว่าสองตัวนี้ เรทผ่อนใกล้เคียงกันห่างกันแค่ สี่ห้าร้อย นะครับตลอดอายุสัญญานะ โตโยต้าเซียนต้านะครับตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดห้า วี ตัวท็อปสุดเลยนะครับประตูสไลด์ข้างนะครับเอาเรียกว่าผู้ใหญ่นะครับคนแก่อะไรขึ้นง่ายนะฮะขึ้นง่ายมากนะครับซ้ายขวาขึ้นได้หมดนะครับเรทผ่อนนะครับสองตัวนี้จะตกเพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมตลอดอายุสัญญานะครับถ้าปิดก่อนนะฮะก็มีดอกเบี้ยลดให้นะครับไม่ใช่ตัวลดงวดลดลดให้นะดอกเบี้ยลดให้นะครับอ่าใครที่สนใจนะครับก็ติดตามเพจรถบ้านคุณเอ็กซ์ได้เลยนะครับ อ่า วันนี้ไปก่อนละ อยากได้ดิถ้าอยากได้ก็มา